ว้าว สวยจังเลย สุโกย โอไฮโอโกไซมัส สามวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นกันนะคะ เราออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิเวลา ห้าทุ่มห้าสิบ ใช้เวลาบินประมาณ หก ชั่วโมง เราก็จะมาถึงสนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่น ในเวลา แปดโมงสิบนาที ซึ่งเวลาท้องถิ่นของเขาเร็วกว่าประเทศไทยอยู่ สอง ชั่วโมงนะคะ จากนั้นเราก็เดินทางต่อโดยรถบัสอีก สาม ชั่วโมง เพื่อมาทานอาหารที่เมืองฮาโกเน่ มาดูมื้อแรกที่ญี่ปุ่นกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ดูหน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลย ร้านอาหารมื้อแรกของเราอยู่ติดกับทะเลสาบอาชิ แต่เราจะต้องเดินทางไปอีกท่าเรือหนึ่ง ซึ่งใช้เวลาประมาณ สิบ นาที เพื่อที่จะไปล่องเรือโจรสลัด
On the left side. On the pier will be left side traffic. Passengers bound for Togen Daiko, please remain on board.
วันนี้เราได้ล่องเรือควีนอาชิโนโกะ แต่เห็นไกด์เขาบอกว่า มีเรืออีกลำหนึ่ง แต่น่าจะขึ้นต้นด้วยคิงนี่แหละค่ะ แต่จำไม่ได้ <laughs> บรรยากาศในเรือนะคะ หรูหรามากเลยค่ะ มีทั้งหมด สาม ชั้นนะคะ แล้วก็ชั้นบนจะเป็นชั้นดาดฟ้า ซึ่งทุกคนจะขึ้นไปชมบรรยากาศ คนที่อยู่ชั้นบนจะมีจำนวนเยอะมากค่ะ เมื่อมองออกไปข้างนอกก็จะเห็นบรรยากาศรอบๆทะเลสาบ มีทั้งบ้านเรือน ผู้คนที่อาศัยอยู่แถวนั้นนะคะ แล้วก็ อากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราใช้เวลาล่องเรืออยู่ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ก็ได้เวลาที่เราจะเดินทางต่อโดยรถบัสไปที่หุบเขาโอวาคุดานิ หรือที่เขาเรียกว่าหุบเขานรก เป็นหุบเขาที่เกิดจากการปะทุขึ้นมาของภูเขาไฟฮาโกเน่เมื่อหลายพันปีก่อน ทำให้เกิดบ่อน้ำร้อนผุดขึ้นมาจากใต้ดิน น้ำและควันที่เราเห็นจะมีส่วนผสมของกำมะถันอยู่ด้วย ซึ่งที่นี่จะมีไข่ดำ ซึ่งด้านนอกของเปลือกไข่จะเป็นสีดำ เนื่องจากถูกแร่กำมะถัน มีความเชื่อว่าถ้าทานไข่ดำหนึ่งลูกจะมีอายุยืน เจ็ด ปี ที่นี่คือโกเทมบะพรีเมียมเอาท์เลท เรียกได้ว่าเป็นเอาท์เลทที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น สำหรับใครที่ไปเที่ยวภูเขาไฟฟูจิและทะเลสาบฮาโกเน่ก็จะต้องผ่านที่นี่ ปิดท้ายมื้อเย็นที่บุฟเฟ่ขาปูยักษ์ ที่โรงแรมฟูจิเซ็นการ์เด้นโฮเทล หลังทานอาหารเย็นเรียบร้อยแล้ว เราก็ขึ้นมาสำรวจห้องพักนะคะ โรงแรมนี้ห้องพักกว้างขวางน่าอยู่มากค่ะ ส่วนใครที่สนใจที่จะ ไปอาบน้ำแร่ธรรมชาติหรือที่เรียกว่าออนเซ็นนะคะ ที่โรงแรมนี้เขาก็มีบริการด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ เดย์ สอง สำหรับเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ โอไฮโยโกไซมัส สวัสดีค่ะ มาเจอกันในเช้าวันที่สองนะคะ เราตื่นหกโมงเช้า แล้วก็มาทานอาหารที่ห้องอาหารของโรงแรม ในเวลาเจ็ดโมงเช้า แล้วก็เริ่มออกเดินทางกันเลยค่ะ ในเวลาแปดโมงเช้า เป้าหมายแรกของเราในวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ภูเขาไฟฟูจิ ซึ่งเราจะขึ้นไปถึงสถานีที่ห้า ซึ่งจะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของทะเลสาบทั้งห้าที่ล้อมรอบภูเขาไฟฟูจิ นี่คือทางขึ้นศาลเจ้าโคมิตาเคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่สถานีที่ห้าของภูเขาไฟฟูจิ เรามาที่นี่เพื่อสักการะขอพร และที่นี่ยังมีเครื่องรางให้เช่าด้วยนะคะ เครื่องรางที่เราได้มาในครั้งนี้ก็คือ Have a Shinden ออกมาหน้าศาลเจ้าเราจะได้เจอกับนักปีนเขาเต็มไปหมดเลยค่ะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลของการปีนภูเขาไฟฟูจิ หลังจากที่เราเที่ยวภูเขาไฟฟูจิสถานีที่ห้าแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาทานมื้อเที่ยงกัน และนี่ก็คือบรรยากาศของร้านอาหารเที่ยงของเราในวันนี้นะคะ ร้านนี้เขาได้สัมปทานหินภูเขาไฟฟูจิมานะคะ เขาก็เลยนำหินจากภูเขาไฟฟูจินี้มาทำเป็นกระทะให้เราได้ย่างอาหารทานในวันนี้นะคะ อาหารที่นี่ทุกจานถูกจัดวางด้วยความประณีตสวยงาม และก็น่ารับประทานมากๆเลยนะคะ เป้าหมายต่อไปของเราก็คือหมู่บ้านโอชิโนะฮักไคหรือหมู่บ้านน้ำใส ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันกับเขตทะเลสาบทั้งห้าที่ล้อมรอบภูเขาไฟฟูจิ น้ำในบ่อที่เราเห็นเกิดจากการละลายของหิมะจากภูเขาไฟฟูจิ คนญี่ปุ่นเชื่อว่าถ้าเราได้ดื่มน้ำในบ่อนี้จะทำให้อายุยืนยาว มื้อค่ำวันนี้เรามาทานบุฟเฟ่แบบจุกๆกันที่โตเกียวกันเลยนะคะ แล้วก็คืนนี้เราจะพักที่โตเกียวด้วยค่ะ เราจะพักกันที่โตเกียวทั้งหมดสองคืนนะคะ ห้องพักวันนี้อาจจะดูไม่กว้างขวางเหมือนคืนแรกที่เรามาพัก แต่เราอยู่ในย่านชินจูกุ ซึ่งเป็นย่านความเจริญอันดับหนึ่งของนครโตเกียว และแล้วก็ถึงเวลาช้อปปิ้งแล้วค่ะทุกคน เช้านี้เรายังอยู่ที่โตเกียวนะคะ วันนี้ก็จะเดินทางมาที่วัดอาซากุสะคันนอนนะคะ หรือที่เรียกว่าวัดโคมแดง ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุด แล้วก็เป็นที่นิยมมากที่สุดของเมืองโตเกียวนะคะ สำหรับวัดนี้ขอแนะนำเลยค่ะ สำหรับสายมูทั้งหลายนะคะ ห้ามพลาดเลย ที่วัดแห่งนี้มีเจ้าแม่กวนอิมที่เป็นทองสำริดขนาดเพียง ห้าจุดห้า เซนติเมตร ซึ่งเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก จึงทำให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศและชาวญี่ปุ่นเอง เข้ามาสักการะขอพรในแต่ละวันเป็นจำนวนมาก พอเราเข้ามาในวัดสเต็ปแรกนะคะ เราต้องไปล้างมือทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ไปซื้อธูป แล้วเราก็เอาธูปมาจุดนะคะ นี่คือการจุดธูปของญี่ปุ่นนะคะ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะ ดูแปลกๆแต่ก็น่ารักดี จากนั้นเราก็นำธูปไปไหว้ตรงหน้าศาลเจ้านะคะ ก่อนที่เราจะนำมาปักในกระถางที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ เราปักธูปแล้วเราอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นเชื่อว่าถ้าเรากวักควันธูปเข้าหาตัวเองแล้ว จะทำให้พรที่เราขอสำเร็จผล หลังจากที่เรากวักธูปเข้าหาตัวเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็เดินขึ้นไปบนศาลเจ้าเพื่อโยนเหรียญขอพรอีกรอบหนึ่งค่ะ ขอพรเสร็จแล้วเราก็เดินมาทานอาหารเที่ยงที่หน้าวัดนะคะ เป็นร้านเทมปุระชื่อดังร้อยปี อยู่หน้าวัดเลยค่ะ หาง่ายมากๆ อาหารเขาน่ากินมากๆเลยนะคะ ใกล้ร้านอาหารจะมีตลาดอย่าลืมแวะซื้อแมวกวักกันนะคะ ทานข้าวเสร็จเราก็ไม่รอช้านะคะ เดินทางต่อไปยังอาคารพิพิธภัณฑ์ดิจิตอลอาร์ตโมรินะคะ เป็นนิทรรศการศิลปะดิจิตอลของญี่ปุ่น เข้าไปห้องแรกนะคะ เราก็จะเจอห้องที่เรียกว่าห้องดุกดุยนะคะ พื้นก็จะเป็นพื้นผ้านุ่มๆ เดินลำบากลำบากอย่างที่เห็นเลยนะคะ หลังจากที่เราผ่านห้องดุกดุยมา เราก็จะเจอกับห้องคริสตัลยูนิเวิร์สนะคะ ทำให้เรารู้สึกเหมือนเราเดินอยู่ในจักรวาลแก้วคริสตัลขนาดใหญ่ สวยงามมากเลยค่ะ ห้องต่อมานะคะ เราจะลงไปในน้ำนะคะ ประมาณครึ่งแข้งเลยนะคะ ก็แนะนำให้คนที่จะมาเที่ยวก็ใส่กางเกงขาสั้นมาก็ดีนะคะ จะได้สะดวก แล้วก็ในห้องนี้ก็จะมีภาพกราฟิกปลาคาร์ฟอยู่บนผิวน้ำนะคะ แล้วปลาคาร์ฟก็จะค่อยๆกลายเป็นดอกไม้ที่สวยงาม ทึ่งมากๆเลยค่ะ ต่อมาอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นห้องบอลลูนที่มีการเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ มีบอลลูนใหญ่มากๆเลยค่ะ ห้องนี้ ห้องนี้จำไม่ได้นะคะว่าชื่ออะไร แต่มันคล้ายๆท้องฟ้าจำลองนะคะ ข้างบนมันก็จะมีรูปดอกไม้ เหมือนเราหลุดออกไปอยู่ในอวกาศเลยนะคะ แล้วก็ห้องนี้จะมีกลิ่นหอมของมวลดอกไม้ด้วยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นห้องกล้วยไม้นะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้วยไม้จริงนะคะ กล้วยไม้ตัวนี้สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ ถ่ายรูปสวยงามมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราออกจากพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ เราก็จะมุ่งหน้าไปที่ที่พักของเราเลยนะคะ ที่อยู่ในโตเกียวเหมือนเดิม ก็คือโรงแรม แกรนด์เบลโฮเทลนะคะ ที่เดิมสำหรับคืนนี้ขอไปพักผ่อนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่ที่ญี่ปุ่นกันนะคะ เราจะพาทุกท่านไปเที่ยววัดเหมือนเดิมนะคะ แต่วัดนี้ชื่อวัดนาริตะซันนะคะ ถือว่าเป็นวัดที่โด่งดังที่สุดในแถบชิบะ และก็มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะ เราเดินขึ้นมาข้างบนนะคะ ก็จะเห็นซุ้มแรกก็คือซุ้มกระถางธูปนะคะ จะเห็นทุกคนพยายามกวักควันเข้าตัว บางคนปวดขาก็กวักควันเข้าขา บางคนปวดท้องก็กวักควันเข้าท้อง เพราะว่าเชื่อว่าจะทำให้หายปวดนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเที่ยวชมวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาที่ห้าง เอออนมอลล์นะคะ เพื่อมารับประทานอาหารกลางวัน เป็นอาหารไทยมื้อแรกสำหรับเราเลยนะคะ รู้สึกดีใจมากๆ คิดถึงเมืองไทยมากๆเลยค่ะ หลังจากทานข้าวเสร็จนะคะ เราก็ไปช้อปปิ้งที่มิตซุยเอาท์เลทคิซาราสึนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปที่สนามบินฮาเนดะ เพื่อรอขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพ และแล้วเราก็กลับมาถึงที่บ้านแล้วค่ะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือมุ่งตรงไปสู่ร้านขายส้มตำนะคะ ซึ่งเราจะต้องนำปลาร้าเข้าสู่กระแสเลือดนะคะเพราะเราไม่ได้ทานปลาร้ามา
มื้อแรก ต้มแซ่บ
หกวันแล้ว
มื้ออาหารมื้อแรกหลังจากกลับมาที่ญี่ปุ่นนะคะ ต้มแซ่บค่ะ ส้มตำปูปลาร้า กุ้ง และไก่ <laughs>